ไหมถามให้ผม ครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายชมพับทับหลัง นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ศรีเทพกับศรีสัตว์อันไหนหรือว่าพอๆกันอายุ
พอๆกันครับ
พอๆกันนะ
แต่เราจะเกิดก่อนสุโขทัย ศรีเทพดังไป700
อ๋อ
ปีสุโขทัยจึงก่อตั้งเมืองขึ้นของเราได้ก่อนสุโขทัยครับ
อ๋อศรีเทพนี่ก่อนสุโขทัย นี่ปรางสองพี่น้องนะ
ครับฟังสำหรับพี่น้อง จริงๆเรายังหาหลักฐานแม่ชื่อจริงชื่ออะไรยังไม่มีหลักฐาน เพียงแต่ว่าฐานเดียวกันมีสององค์นี้อย่างปางพี่ปางน้องตามชาวบ้านเรียกนะครับแล้วผมทับหลัง ทับหลังของจริง
ชื่ออะไร
ทับหลังอุมามเหศวร
ทั
อุมามเห
บหลังอุมา
อุมามเหศวร
ทับหลังอุมามเหศวรของจริงอายุเท่าทับหลังนารายณ์ไหม
เท่ากันครับพันปีเท่ากัน
อายุเท่าทับหลังพระ
ครับศิลปะบาบวน เป็นรูปพระศิวะอุ้มพระแม่อุมา ทรงนั่งขี่โคเป็นพาหนะโคที่
นี่ปรางสองพี่น้อง นี่อยากดูชัดๆนี่เลย
องค์นี้ในสมัยพระชัยวรมันที่สี่ สมัยพระชัยวรมันที่สี่
ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สี่
ครับตามสองพี่น้อง